สวัสดีค่ะ วันนี้ M D Soft ก็จะมาแนะนำการคำนวณยอดรวมในสัญญาเช่านะคะ โดยยอดรวมที่เราจะพูดถึงกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดรวมของค่าเช่ากับค่าใช้จ่ายค่ะ โดยฟีเจอร์นี้นะคะ ก็จะมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่เก้าจุดสองเจ็ดสอง ค่ะ สำหรับตัวสัญญาเช่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อตกลงที่สอดคล้องกันบุคคล สอง ฝ่ายนะคะ ก็คือผู้เช่ากับผู้ให้เช่านั่นเองนะคะ โดยในตัวสัญญาเช่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการระบุสิ่งที่แต่ละฝ่ายตกลงที่จะทำนะคะ หรือว่าจะไม่ทำหรือว่ามีการแลกเปลี่ยนบริการสินทรัพย์สิ่งของนะคะ หรือว่าความผูกพันอื่นๆค่ะ โดยตัวสัญญาเช่านะคะ มักจะมีการกำหนดเงื่อนไขนะคะ ที่จะเป็นการกำหนดในลักษณะของขอบเขตการกระทำที่ควรจะเกิดขึ้นระหว่างกันนะคะ ซึ่งในตัวระบบ เอ็ม ดีCurrent นะคะ ตรงนี้ของเราก็ยังมีในเรื่องของการเพิ่มตัวสัญญาเช่าด้วยนะคะ ซึ่งในระบบเราสามารถที่จะเพิ่มสัญญาเช่าได้ที่เทมเพลตตัวสัญญาเช่าค่ะ แล้วก็ในตัวสัญญาเช่านะคะ ทั้งนี้เราสามารถที่จะระบุ field ในเรื่องของยอดรวมได้ด้วยนะคะ โดยยอดรวมที่จะกล่าวถึงในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นยอดรวมของค่าเช่ากับค่าใช้จ่ายค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัว field ที่อยู่ในตัวเทมเพลตสัญญาเช่านะคะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่ใช้งานระบบยังสามารถที่จะนำ field ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ไปเพิ่มในตัวสัญญาเช่าได้เองนะคะ โดย field ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีด้วยกัน สอง field นะคะ ก็คือ field ที่เป็นค่าเช่ากับค่าใช้จ่ายค่ะ โดย field ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะเป็น field rent นะคะ ที่เป็นค่าเช่านะคะ แล้วก็ field expense นะคะ ที่เป็นค่าใช้จ่ายค่ะ จากหน้าจอนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามี field ที่ชื่อว่า rent someday นะคะ กับ rent ธรรมดานะคะ ตัว rent someday ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น field ที่เกี่ยวกับค่าเช่าคูณกับจำนวนวันที่เช่านะคะ แต่ว่า field rent นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น field ที่ดึงค่าเช่าของรถแต่ละคันมาแปะในตัวสัญญาเช่าให้เลยนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นตัว field expense amount นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น field ค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ แต่ว่าที่เห็นเป็นเลขหนึ่งนะคะ ทางนี้เราก็ยังสามารถที่จะกำหนดได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะดึงค่าใช้จ่ายบรรทัดไหนนะคะ มาแสดงในตัวสัญญาเช่านั่นเองค่ะ ที่เกี่ยวกับการคำนวณนะคะ ก็จะเห็นว่า field นะคะก็จะมีชื่อว่า depress round นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการคำนวณนั่นเองค่ะ ทางนี้เราสามารถที่จะเอา field ค่าเช่ากับค่าใช้จ่ายนะคะ มา adapt กับตัว field นี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้ระบบมีการคำนวณค่าเช่ากับค่าใช้จ่ายออกมาให้ในตัวสัญญาเช่าค่ะ จากหน้าจอนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าในเทมเพลตสัญญาเช่าจะมีไฮไลท์อยู่ สาม สีนะคะ ก็คือสีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ ในส่วนของสีฟ้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น field เกี่ยวกับค่าเช่าและค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนของไฮไลท์สีเหลืองก็จะเป็น field ในเรื่องของการคำนวณตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ในส่วนของไฮไลท์สีเขียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการบวกหรือการลบนะคะ ในตัวข้อมูลการเช่านะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการปล่อยเช่ารถนะคะ เราก็จะต้องมีการระบุในส่วนของค่าเช่ารถแต่ละคันนะคะ แล้วก็จะต้องมีการระบุค่าใช้จ่ายต่างๆเข้าไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กิจการนะคะ มีการปล่อยเช่ารถ สอง วันนะคะ ก็คือวันที่ หนึ่ง กับวันที่ สอง นะคะ โดยค่าเช่าอยู่ที่วันละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆ ดังนี้นะคะ ก็คือมีทั้งในส่วนของเงินประกันเงินมัดจำนะคะ หรือว่าค่าส่งรถนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะปริ้นตัวสัญญาเช่านะคะ โดยให้ระบบทำการดึงข้อมูลในหน้าข้อมูลการเช่าทั้งหมดมาให้นะคะ กิจการนะคะ หรือว่าผู้ที่ใช้งานระบบก็จะต้องมีการเลือกตัวเทมเพลตสัญญาเช่าให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นก็สามารถเลือกพิมพ์ตัวสัญญาเช่าออกมาได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสัญญาเช่านะคะ ที่มีการเพิ่ม field ในเรื่องของการคำนวณค่ะ ในส่วนของไฮไลท์สีฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ค่าเช่าค่ะ ในส่วนของตัวไฮไลท์สีเหลืองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น field ในเรื่องของการคำนวณนะคะ จากภาพนะคะ ก็จะเห็นว่าระบบก็จะมีการดึงในส่วนของค่าเช่ากับค่าใช้จ่ายมาคำนวณให้นะคะ โดยยอดรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นจะพาไปดูการทำงานในตัวระบบกันเลยนะคะ ก็ในส่วนเทมเพลตสัญญาเช่าค่ะ เราก็สามารถมาเพิ่มได้ที่ตั้งค่าข้อมูลระบบนะคะ แล้วก็มาที่เทมเพลตสัญญาเช่า ก็จะขอยกตัวอย่างตัวสัญญาเช่าที่มีการผูก field ในเรื่องของการคำนวณมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตามตัวอย่างที่แสดงให้เห็นเลยนะคะ จากนั้นก็มาที่ข้อมูลการเช่านะคะ แล้วก็ขอยกตัวอย่างรายการเช่านี้นะคะ รายการเช่านี้นะคะ ก็จะมีการปล่อยเช่าให้กับลูกค้านะคะ อยู่ที่ สอง วันนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวเงินประกันเงินมัดจำแล้วก็ค่าส่งรถนะคะ ถ้าเกิดว่ากิจการต้องการที่จะพิมพ์ตัวสัญญาเช่าค่ะ ก็มาเช็คตัวสัญญาเช่าด้วยนะคะ ว่าเทมเพลตสัญญาเช่าถูกต้อง ตามที่เรา เลือกแล้วหรือยังนะคะ จากนั้นก็ทำการพิมพ์ตัวสัญญาเช่าจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อพิมพ์ตัวสัญญาเช่านะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าระบบมีการคำนวณยอดรวมมาให้แล้วนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัว ค่าเช่าแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ดึงมาคำนวณการคำ โดยข้อดีของฟีเจอร์นี้นะคะ ระบบจะทำการคำนวณค่าเช่ากับค่าใช้จ่ายออกมาให้ถูกต้องครบถ้วนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากิจการมีการเพิ่มค่าเช่าแล้วก็ค่าใช้จ่ายในข้อมูลการเช่ากี่รายการหรือกี่วันนะคะ ระบบก็จะคำนวณออกมาให้หมดเลยนะคะ แต่ทั้งนี้กิจการก็ต้องมีการเช็คในส่วนของตัว field ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ซึ่งในระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่ากี่สัญญานะคะ ตัวฟีเจอร์นี้ก็สามารถคำนวณยอดรวมได้อย่างถูกต้องครบถ้วนค่ะ